คาถาธรรมบท เรื่องที่หนึ่ง พระจักขุบาลเถระ สิ้นกิเลสพร้อมกับตาบอด 1. มโน ปุพพ พังคมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา มนสา เจ ปทุตะเถนะ ภาสติวากโลติวาคโตนัง ทุกขมเนวติ จักกังวะ วหโตปะทัง ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจคนถูกโทษ เช่น อภิชชา ประทุษร้ายแล้ว พูดอยู่ก็ตาม หรือทำอยู่ก็ตาม ซึ่งทุจริตสาม เพราะเหตุนั้น ทุกย่อมติดตามเขาไป เหมือนดั่งล้อหมุนไปตามเท้าโคตัวที่ ลากเกวียนฉะนั้น คุทะข้อ11มัจจระ จุด25115 คุทะข้อ11คือ อ้างข้อตามพระไตรปิฎกบาลี ฉบับสยามรัฐของมหามกุฏราชวิทยาลัยมมล.มัจจระ25 1/1/15คืออ้างเล่มข้อ ขีดไอทับข้อทับหน้าทับตามพระไตรปิฎกบาลี ฉบับไทยรัฐของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วงเล็บมจล.จุด วงเล็บปิด ที่มา ของคาถาธรรมบทที่หนึ่ง พระจักขุบาลเถระ พระมหาบาลตาบอด ได้ชื่อว่าพระจักขุบาล จงกรมเหยียบแมลงตายเยอะ วันหนึ่งมหาบาล ชาวกรุงสาวัตถี เข้าไปในพระวิหาร ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้ว เกิดศรัทธา จึงกราบทูลขอบวช พระศาสดา ตรัสให้ไปบอกลาน้องชาย คือนายจุลบาลก่อน แม้น้องชายขอร้องไม่ให้บวช เขาก็ให้ผลว่าตอนนี้ยังเป็นคนหนุ่มอยู่ควรบวช เพราะรอให้ถึงวัยชราก็จะประพฤติพรหมจรรย์ไม่ไหว ครั้นบวชได้5 พรรษาแล้ว พระมหาบาลกราบทูลลาพระศาสดา แล้วร่วมเดินทางไกลไปกับพระภิกษุ60 รูป เข้าอยู่จำพรรษาที่ตำบลหนึ่ง ถึงวันเข้าพรรษาพระมหาบาล ก็สมาทาน เว้นอิริยาบถนอน วงเล็บเท่ากับ เนสัชชิกธุดงค์คือปฏิเสธอิริยาบถนอน และท่านหมายถึงการไม่หลับด้วย วงเล็บปิด เพียงเดือนแรกเท่านั้น ดวงตาของท่านก็ปรากฏอาการมีน้ำตาไหลไม่หยุด ภิกษุหลายรูปเห็นแล้วจึงไปขอยาจากหมอที่ปราวนาไว้ หมอปรุงยาให้แล้วก็กำชับวิธีให้ ใช้ว่า จะต้องนอนแล้วถอดหยอดตาเข้าทางจมูก พระมหาบาลได้รับยาแล้วบีบยาเข้าจมูกในท่านั่ง โรคตาจึงไม่หาย เมื่อหมอทราบว่าโรคไม่หายจึงคิดว่ายาของเราหยอดเพียงครั้งเดียวก็หาย ต้องมีอะไรผิดปกติ เราสงสัยว่าภิกษุไม่ได้นอนหยอดยา ท่านคงนั่งบำเพ็ญ สมณธรรม หมอจึงไปพูดวิงวอนให้รักษาดวงตาไว้แล้ว ค่อยทำสมณธรรมเถิด ซึ่งพระมหาบาลก็ไม่ได้ทำตามคำขอของหมอ เพราะได้ตั้งใจเด็ดเดี่ยวที่จะไม่หลับเลยตลอด3 เดือน คืนวันรุ่งขึ้นในเวลามัชฌิมยาม ดวงตาของท่านก็บอดสนิท วงเล็บ เปิดปัพิชะ ชิงสุวงเล็บปิด พร้อมกับการสิ้นกิเลสทั้งหลาย เป็นพระอรหันต์ประเภท สุกะ ขะ วิปัสสกะ วงเล็บเปิดผู้เจริญวิปัสสนาอย่างเดียวจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ไม่ได้บรรลุฌานสมาบัติมาก่อนวงเล็บปิด นับแต่วันนั้น ท่านก็ไม่ได้ออกบิณฑบาต มีประชาชนจัดอาหารส่งถวายให้ท่านทุกวัน ท่านก็รับภาระกล่าวสอนภิกษุ6 รูป60 รูป ซึ่งก่อนถึงวันออกพรรษาภิกษุทั้งหมดก็บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ออกพรรษาแล้ว พระมหาบาลให้พวกภิกษุไปเข้าเฝ้าพระศาสดาก่อน และให้บอกเรื่องดวงตาบอดแก่น้องชาย นายจุลบาลทราบเรื่องแล้วพวกภิกษุแนะให้หลานชายชื่อปาลิตะ บวชเป็นสามเณร แล้วไปนำพระมหาบาลเถระกลับมา สามเณรนำพระเถระเดินกลับด้วยวิธีให้ท่านจับไม้เท้าแล้วเดินตาม เมื่อใกล้ถึงสังกัตตนคร สังกัต ตถนคร สามเณรได้ยินเสียงสตรีขับร้องเพลง จึงตามหาต้นเสียงและเกิดเสน่หา ศีลของเณรได้ขาดแล้ว พระเถระทราบแล้วไม่ยอมให้สามเณรนำทางอีก ท้าวสักกะทรงทราบแล้วแปลงเป็นมนุษย์ พาท่านส่งถึงศาลาที่นายจุลบาลสร้างรอไว้ น้องชายให้ทาสสองคนบวชเป็นสามเณรคอย อุปถาก ชนทั้งหลายก็เรียกท่านอีกชื่อว่าพระจักขุบาล ผู้รักษาในความหมายว่าไม่ยอมรักษาตา หัวค่ำวันหนึ่ง เกิดฝนตก มีแมลง อินทโคปกะ วงเล็บเปิดแมลงเม่า แมลงค่อมทอง แมลงทับวงเล็บปิด จำนวนมากมายอยู่ยังสถานที่ จงกรม พระจักขุบาลเป็นผู้ปรารภความเพียรด้วยการจงกรมเป็นอาจิน วงเล็บเปิดอาจินจงกรม จงกัมมโนวงเล็บปิด ท่านอยากจากที่อยู่แล้วเดินจงกรม ตอนปัจฉิมยาม ไม่รู้ว่ามีแมลงอยู่ในทางจงกรม จึงเหยียบมันตายจำนวนมาก รุ่งเช้าภิกษุ อาศัย ภิกษุอคันตุกะมาพบแมลงตายเกลื่อนอยู่ สอบถามแล้วจึงติเตียนว่า ตอนที่ดวงตายังมองไม่เห็นทำไมไม่ทำความเพียร แล้วกราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ ตรัสถามว่าพวกเธอเห็นว่าท่านฆ่าสัตว์ให้ตายหรือ ทูลว่าไม่ได้เห็นพระเจ้าข้า ตรัสว่าพวกเธอไม่เห็นภิกษุฆ่าสัตว์ฉันใด พระจักขุบาลก็ไม่เห็นสัตว์มีชีวิตเหล่านั้นฉันนั้น เจตนาอันเป็นเหตุทำสัตว์ให้ตายของพระขีณาสพ ทั้งหลายไม่มีแล้ว พวกภิกษุกราบทูลถามถึงบุพกรรมของพระเถระตรัสเล่าว่าพระจักขุบาลเคยเป็นหมอ มีสตรียากจนคนหนึ่งเป็นโรคตา กล่าวว่าถ้าหมอรักษาหายตนเองและลูกๆจะยอมเป็นทาสเมื่อหายแล้วนางเสแสร้งว่าไม่หายหมอรู้แล้วโกรธจึงปรุงยาให้นางหยอดจนตาบอดจริงๆจากนั้นตรัสว่าบาปกรรมที่เธอทำไว้แล้ว ติดตามเธอไปเหมือนล้อหมุนตามรอยเท้าโคที่ลากเกวียนไปและตรัสภาษิตนี้ว่า อธิบายพุทธภาษิตว่า ใจวงเล็บเปิดมโน วงเล็บปิด หรือวิญญาณขันธ์เป็นหัวหน้า วงเล็บ ปุพพพังคมา ถึงก่อนได้แก่ท่านกล่าวถึงนามขันธ์สี่ได้ยกโดยยกวิญญาณขันธ์เป็นประธาน มีเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์และสังขารขันธ์เกิดร่วมด้วย จึงวงเล็บเปิดจึงแปลว่าใจเป็นหัวหน้าวงเล็บปิด นามขันธ์สามนี้จึงชื่อว่าสำเร็จด้วยใจ วงเล็บเปิดมโนมยาวงเล็บปิด ถ้าใจประกอบด้วยโทษเช่นโลภะเป็นต้น ก็จะทำโทษก็จะทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว วงเล็บ เปิด เท่ากับอกุศลกรรมบท10วงเล็บปิดมีผลคือ ความทุกข์ทางกายทางจิตและทุกข์ในอบายภูมิ ดูวงเล็บเปิดดูทอทงจุดพระจุดออ่างจุด 1/7-29 วงเล็บปิด คติธรรมความรู้ ใจเป็นประธาน แห่งการทำการพูด ถ้าคนมีใจชั่ว ก็ทำความชั่ว ผลคือความทุกข์ย่อมหมุนตามผู้นั้นไป จบ เรื่องจักขุบาลเพียงเท่านี้สาธุ